สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวาดตัวละครแบบ easy easy นะครับขั้นตอนแรกก็วาดวงกลมผมเชื่อว่าทุกท่านวาดได้นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเส้นตรง1เส้นนะครับแล้วก็เส้นด้านล่าง วาดไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมว่า easy มากๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เริ่มขึ้นโครงหน้านะครับตรงคางก่อนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันจะเป็นโครงหน้า ก็ลองทำดูนะครับ <coughs> ต่อไปเลยขึ้นโครงตานะครับ ต่อไป ด้านข้าง โอเคก็ลำตัวนะ หูนะครับก็ลองวาดตามได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะ <coughs> ผมนะฮะโอเคเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับแล้วก็ใส่รายละเอียดที่ตานะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับขั้นตอนต่อไปก็ จะเริ่มตัดเส้นนะครับก็ตัดตาม รูปที่เราร่างไว้เลยนะครับ ลองทำดูนะครับไปทีละขั้นตอนช้าๆนะครับ <coughs> ผมเชื่อว่าทุกท่านวาดได้แน่นอนนะครับสมส่วนแน่นอนไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะ เราก็ตัดตามรอยเดิมเลยนะครับเมื่อตัดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะลบเส้นที่เราตัดมานะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ มาถึงขั้นนี้แล้วนะครับก็ ภาพก็ 80% แล้วนะครับจะเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปผมก็จะลงแสงและเงานะครับโดยการใช้สีดำกับสีเทานะครับง่ายๆเลยไม่ต้องใช้สีอะไรนะครับลองทำตามดูนะครับ สีแรกก็คือผมก็จะลงสีดำก่อนนะครับ ฮึบ เป็นยังไงบ้างครับสีดำก่อนแล้วต่อไปก็จะลงสีเทาตามมานะครับเป็นแสงนะครับ เพื่อไล่น้ำหนักนะครับปึ๊บโอเค มาถึงขั้นนี้แล้วภาพก็ได้ 99% แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการแก้ปรับเส้นให้มันสมส่วนนะครับ ชุบโอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ สอนวาดหน้าตรงนะครับตัวละครที่เป็นหน้าตรงนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับอยากให้ผมวาดอะไรก็คอมเมนต์ได้เลย